สนับสนุนโดยปลาดุกแดดเดียว การันตีความอร่อยโดยแม่มณี สูตรพิเศษที่ลูกค้าชิมแล้วบอกต่อ สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่อง Storytime ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็อยู่กับคลิปจากบน TikTok กันเหมือนเช่นเคยค่ะ คลิปแรกนะคะ หยิบเอามาจาก TikTok ของคุณ Luke Matthew นะคะ ทีม Thailand ซึ่งเราจะเห็นในหลายๆคลิปนะคะ ที่หนุ่มคนนี้เนี่ยก็มักจะออกมาทำคลิปด้านดีๆของเมืองไทยอยู่เสมอ จนบางคนเนี่ยนะคะก็อาจจะมองว่าเป็นการอวยประเทศไทยเกินไปไหม ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของผู้ที่รับชมค่ะ หากมองในแง่ดีนะคะ ก็ถือว่านี่เป็นความคิดด้านบวกของชาวต่างชาติที่มีต่อประเทศไทย โดยอาจจะมีการเปรียบเทียบชั่งน้ำหนักกับเหตุการณ์ที่เคยพบเจอในบ้านเกิดของเขาแล้วนะคะ ในความคิดของพวกเขาเหล่านั้นเนี่ย มุมมองด้านนี้ที่ต่างคนต่างก็นำเสนอเนี่ยอาจจะดีกว่าจริงๆค่ะ เอาละค่ะ มาพูดถึงคลิปของเรานะคะ คลิปนี้คุณลุกเจ้าของคลิปเนี่ยเขาก็มาในแฮชแท็กที่ว่าประเทศไทยไม่ปลอดภัยและยากจนอย่างนั้นหรอ โดยที่เขาเนี่ยก็ได้พูดว่ามีคนบอกว่าประเทศไทยไม่ปลอดภัยและยากจน แต่ลองดูนี่สิ เขาหันกล้องนะคะ ให้ดูเครื่องจักรต่างๆที่จอดอยู่ริมถนนนะคะ ซึ่งดูแล้วก็เหมือนจะเป็นรถเครื่องจักรที่ใช้ในการก่อสร้างถนนนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วเวลาเลิกงานเนี่ยนะคะ เขาก็จะจอดไว้ที่ริมทางตรงนั้นเลยนะคะ แบบในคลิปค่ะ ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องน่าประหลาดใจของคุณลุกนะคะ เขาบอกว่าดูพวกนี้ที่ด้านข้างสิ นี่คือข้างถนนในเมืองไทย พวกเขาทิ้งเครื่องจักรเหล่านี้ไว้แบบนี้เลย ก่อนจะบอกว่านี่ถ้ามาจอดแบบนี้ในอังกฤษนะ โดนขโมยแน่นอน จะมีคนเอารถบรรทุกเนี่ยมายกไป แล้วปกติในอังกฤษถ้าจอดแบบนี้ก็จะมีกรงเหล็กติดเอาไว้รอบๆนะคะ และจะมีกุญแจล็อกไว้เพื่อป้องกันการขโมยนะคะ แต่ดูเหมือนว่าที่จอดอยู่ตรงนี้เนี่ยจะไม่ได้ล็อกไว้ด้วยซ้ำ ก่อนที่เขาเนี่ยนะคะจะลองยื่นมือไปเปิดประตูเล่นๆนะคะ ก็ถึงกับตกใจไปเพราะมันไม่ได้ล็อกเอาไว้จริงๆ เขาก็อึ้งไปนิดนึงนะคะ ก่อนจะบอกว่าบ้าไปแล้วที่จอดไว้โดยไม่ล็อก เมืองไทยมีอะไรน่าเหลือเชื่อมาก หากเป็นที่อังกฤษนะ ทิ้งไว้แบบนี้ไม่ได้เด็ดขาด แต่ว่าที่นี่ก็คือประเทศไทย มีความปลอดภัยทางด้านทรัพย์สินอยู่พอสมควรนะคะ ซึ่งที่ทำให้เขาทึ่งกว่าเดิมเนี่ยก็คือมันไม่ได้มีแค่คันเดียว แต่ว่ามีอยู่หลายๆคันด้วยกันในบริเวณนี้นะคะ เป็นเครื่องจักรทั้งหมด ก่อนจะสรุปว่าเมืองไทยปลอดภัยกว่าในอังกฤษแน่นอน ต้องเน้นย้ำนะคะว่าหลายๆคลิปที่ออกมาบอกว่าเมืองไทยปลอดภัยเนี่ยส่วนมากจะเป็นในเรื่องของการโจรกรรม การลักขโมยที่เมืองไทยเนี่ยอาจจะไม่ต้องคอยระวังทรัพย์สินมากมาย เหมือนในต่างประเทศค่ะ บางประเทศเนี่ยแค่หยิบมือถือออกมาถือไว้กับมือนะคะ ก็อาจจะมี คนวิ่งราวได้ในทันทีนะคะ หรือแม้กระทั่งการเดินตามถนนยามค่ำคืนเนี่ย หากไม่ระวังก็อาจจะโดนจี้ได้ง่ายๆนะคะ ในขณะที่เมืองไทยนั้นก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้เช่นกันนะคะ แต่อาจจะไม่ต้องคอยระแวงเท่าในต่างประเทศ ถึงอย่างนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังอยู่ดีค่ะ เอาละค่ะ เรามาลองฟังคอมเมนต์กันบ้างดีกว่าค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ เขาก็บอกว่าของแบบนี้เขาไม่เอาหรอก ถ้ารองเท้าแตะไปถอดตามงานวัดอันนี้ไม่แน่ ความคิดเห็นต่อมาค่ะบอกว่าสิ่งที่หายบ่อยที่สุดในประเทศไทยก็คือช้อนในบ้าน ไม่รู้มันหายไปไหนหมด อันนี้ก็อาจจะต้องไปดูตามซิงค์ล้างจานนะคะ ความคิดเห็นถัดมาบอกว่าขับรถไปตลาดซื้อกับข้าวเสร็จแล้ว เอามาวางไว้ที่รถ ปรากฏว่ากับข้าวหายแทนที่จะเป็นรถนะคะ ส่วนความคิดเห็นนี้ค่ะบอกว่า แก คนไทยไว้ใจกันเกินไปนะ วันก่อนไปตลาดซื้อของ ซื้อรองเท้า แล้วแขวนไว้ที่หน้ารถ กุญแจก็ลืมถอดออก แต่พอกลับมาเนี่ย รองเท้าหาย รถยังอยู่ซะงั้นค่ะ มาที่ความคิดเห็นนี้ค่ะบอกว่าไฟแช็กหายบ่อยมากๆ บางทีของเพื่อนก็มาอยู่กับเรา เอ๊ะ หรือบางทีของเราก็อาจจะไปอยู่กับเพื่อนได้เช่นกันค่ะ ปิดท้ายด้วยความคิดเห็นนี้ค่ะ ที่บอกว่าสิ่งที่จอดแล้วหายเยอะที่สุดในไทยก็คือรองเท้า ยิ่งไปจอดตอนไปที่วัดนี่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ขนาดของหลวงพี่ยังหาย ดีไม่ดีนะคะ ก็อาจจะมีรองเท้าคู่ใหม่เนี่ยมาจอดไว้ให้เราแทน คลิปต่อมานะคะ ก็หยิบเอามาจาก TikTok ของคุณเด็กสยามนะคะ เป็นคลิปสั้นๆ โดยคนที่เขาสัมภาษณ์อยู่นั้นนะคะ ก็เป็นผู้ใช้งาน TikTok Kitty Kevin Family นะคะ ในคลิปนี้ค่ะ เจ้าของคลิปที่เขานำมาแชร์ต่อเนี่ย เขาก็สัมภาษณ์ชาวต่างชาติคนนี้นะคะ ที่เขานั้นก็มีครอบครัวเป็นคนไทยนะคะ และก็พูดภาษาไทยได้เป็นธรรมชาติมากๆค่ะ ซึ่งเจ้าของคลิปเขาก็ถามหนุ่มต่างชาติคนนี้ว่า ขอคำไทยที่เขาชอบมากที่สุด หนุ่มต่างชาติคนนี้นะคะ ก็ตอบไปว่าเขาชอบคำว่าไม่เป็นไร เพราะเขาคิดว่าคนเราเนี่ยสามารถทำผิดพลาดกันได้นะคะ ในขณะที่คนไทยเนี่ยมักจะบอกว่าไม่เป็นไร
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
ก่อนจะพูดต่อว่า
คือคนเรามันทำผิดพลาดได้สารพัดสารเพเลย
หากเป็นในประเทศบ้านเกิดของเขานะคะ เผลอทำผิดพลาดไปในเรื่องเล็กน้อยนะคะ บางทีก็อาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นโรงขึ้นศาลกันไปนะคะ เพราะที่ยุโรปเนี่ยนะคะ เรื่องแบบนี้เขาก็จะจริงจังกันมากๆ แต่ว่าคนไทยยังอาจจะเดินไปชนคนหรือสิ่งของนะคะ ที่วางอยู่ก็ขอโทษขอโพยกันไป คนไทยเมื่อทำผิดแล้วขอโทษเนี่ยก็มักจะไม่ติดใจเอาความนะคะ ตามด้วยคำว่าไม่เป็นไร เขาจึงชอบนิสัยของคนไทยนะคะ เขามองว่ามันเป็นนิสัยที่น่ารักของคนไทย
ทำผิดพลาดได้สารพัดสารเพเลยแล้วคนไทยนะไม่เป็นไรสมสมมติสมมติเราทำอะไรผิดใช่ไหมในประเทศผมนะเขาก็จะคิดเลยโอ้เดี๋ยวจะต้องคุยกับทนาย lawyer นู่นนี่นั่นเขาว่ามันจริงจังใช่ไหมพอเข้าใจใช่ไหมยุโรปของคนไทยนะเออคือคนเราเนาะผิดพลาดเนาะเดินไปอาจจะชนนู่นชนนี่บ้างขอโทษนะครับพี่ไม่เป็นไรผมรักคนไทยครับผมรักคนไทยขอบคุณมากที่เห็นใจกูด้วย <laughs> อันนี้เป็นสิ่งน่ารักมากครับเพราะคนไทยมี
คลิปนี้เองนะคะ แอดก็หยิบเอาคอมเมนต์มาฝากค่ะ
ผมรักคน
ความคิดเห็นแรกนะคะ ก็บอกว่าถ้าขอโทษแบบจริงใจ เราก็ไม่ถือสากันหรอก ถ้าขอโทษแบบขอไปที หรือขอโทษแบบส่งๆไป อันนี้ก็ไม่โอเคค่ะ ความคิดเห็นต่อมาค่ะบอกว่าคนต่างชาติที่น่าชื่นชม คือคนที่ยอมรับและพร้อมเรียนรู้วัฒนธรรมไทยเรา ถัดมาค่ะบอกว่าหลับตาฟังคิดว่าเป็นคนไทยพูด ทุกอย่างเหมือนไทยมากๆ น้ำเสียงสำเนียง ส่วนความคิดเห็นนี้ค่ะบอกว่าแต่บางคนปากบอกว่าไม่เป็นไร พอเดินหันหลังให้เท่านั้นแหละ คำพูดเยอะแยะ และความคิดเห็นนี้ค่ะที่บอกว่าคนเราผิดพลาดกันได้ แต่อย่าบีบแตรบนถนนประเทศไทยอย่างเดียวก็พอ ซึ่งในคลิปสั้นๆนี้นะคะ ที่ถูกตัดออกมาแชร์เนี่ย ความคิดเห็นส่วนใหญ่ก็จะเข้ามาชื่นชม ชาวต่างชาติที่กำลังให้สัมภาษณ์อยู่นี้นะคะ ว่าเขาเนี่ยพูดภาษาไทยได้ชัดและก็คล่องแคล่วมากๆเลยนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราหยิบมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ค่ะ ก็ขอขอบคุณคลิปต้นฉบับทุกคลิปด้วยนะคะสำหรับคลิปต้นฉบับสามารถค้นหาลิงก์ได้ที่เครดิตแหล่งข้อมูลที่เพิ่มเติมค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังกันในทุกๆคลิปค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ ขอปิดท้ายด้วยคลิปน่ารักน่ารักจาก TikTok ของคุณเจมส์ พินเดอร์ Dancing Teacher นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ